เราจะมาท่องคำศัพท์กันนะคะ เป็นหนึ่งคำค่ะ แต่ว่ามีมากกว่าหนึ่งความหมายนั่นเองนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะงงและสงสัยนะคะ Hi guys, welcome back to with wini ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งเรื่องนะคะที่ออกบ่อยมากในข้อสอบ listening ของหลาย ๆ ข้อสอบเลยนะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือข้อสอบ TOEIC นั่นเองนะคะ อย่างยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นคำแรกเลยนะคะก็คือคำว่า train เนาะ ปกติเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับคำว่า train เนี่ยเป็นคำว่ารถไฟนะคะ แต่ว่า train ก็ยังแปลว่าฝึกฝนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ถ้าเรามัวแต่จำว่า train คือรถไฟ เราก็จะไม่จำว่า train แปลว่าฝึกฝนนะคะ แล้วเราก็จะสับสนเวลาที่ข้อสอบนั้นหลอกเรานั่นเองนะคะคำที่สองค่ะคือคำว่า sign นะคะคำว่า sign มีทั้งที่เป็นคำนามเนาะและมีทั้งคำที่เป็น verb นั่นเองคำที่เป็นคำนามก็จะแปลว่าสัญญาณนะคะ อย่างเช่น there's a sign that it's going to rain today นะคะ มีสัญญาณเตือนเรานะคะ ว่าวันนี้จะฝนตกเนาะแต่ถ้าเป็น verb ก็จะแปลว่าเซ็นเนาะเหมือน can you sign here please ก็คือช่วยเซ็นตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ Moving on อีกคำหนึ่งที่คุ้นเคยและน่าจะเรียนกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ เพราะเราจะจำคำคำนี้ก็คือคำว่า watch นะคะคำว่า watch แปลว่านาฬิกาข้อมือที่เป็นคำนามได้นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาที่เขาเป็น verb ก็จะแปลว่ามองดูนั่นเองนะคะ หรือว่า watch over นั่นเองเนาะ ต่อไปเป็นอีกหนึ่งคำที่มี synonyms เยอะมากนะคะ ใน TOEIC เนาะเพราะออกบ่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ Office นั่นเองก็คือคำว่า firm นะคะ แปลว่าบริษัทนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราเคยได้ยินคำว่า fit and firm ถูกไหม fit and firm คือยังไง แน่นกระชับถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น firm เนี่ย I am very firm with my words นะคะ ก็คือฉันเนี่ยแน่วแน่และมั่นใจนะคะ ในสิ่งที่ฉันพูดออกมา ไปคำว่า fly ค่ะ ปกติ fly แปลว่าบินถูกไหม แต่ถ้า fly เป็นคำนามก็แปลว่าแมลงวันได้เช่นเดียวกันเนาะ มี tear นะคะ tear สามารถที่จะแปลว่าน้ำตาก็ได้นะ และในขณะเดียวกันก็แปลว่าการฉีกนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น verb เนาะ มีคำว่า ring ring ที่แปลว่าแหวนนะคะ หรือว่า ring ที่แปลว่าโทรหา เช่น can I ring you มีคำว่า letter นะคะ letter เนี่ยก็ส่วนใหญ่เราจะจำว่าแปลว่าจดหมายเนาะ แต่ว่าถ้า letter ที่เป็นคำนามอีกคำหนึ่งก็คือตัวอักษรนั่นเองนะคะ can ที่แปลว่าสามารถ หรือ can ที่แปลว่ากระป๋อง ship ที่แปลว่าเรือ หรือ ship ที่แปลว่าส่งสินค้านะคะ left ที่แปลว่าข้างซ้ายนะคะ แบบเลี้ยวซ้าย I turn left I turn right เลี้ยวขวาเนาะ หรือว่า I left the room นะคะ ก็คือฉันออกไปหรือออกจากห้องห้องนี้นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายก็คือคำว่า Desert นะคะ desert เนี่ยแปลได้สองความหมายนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะสะกดคล้ายๆคำว่า dessert ที่แปลว่าขนมหวานเนาะ แต่ desert เนี่ยจะแปลว่าทะเลทรายที่เราคุ้นเคย เช่น The pyramid is located in the desert นะคะ ก็คือพีระมิดเนี่ยตั้งอยู่ในทะเลทรายนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน desert ก็แปลว่าสถานที่รกร้าง หรือว่าสถานที่ที่ไม่มีใครอยากไปนั่นเอง far far away land ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้เนี่ยที่รวมกันทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า homonyms นะคะ แปลว่าอะไร homo แปลว่า2เนาะ แต่ว่า nyms แปลว่าเสียงเดียวกันนะคะ แปลว่าหนึ่งหนึ่งคำเนี่ยนะคะ ที่มีเสียงเดียวกัน เช่น left sign นะคะ watch firm เนี่ย คือเขาเป็นคำหนึ่งคำเนาะ แต่เขามีถึง 2 ความหมายนั่นเองนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนาะที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยจำคำศัพท์ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ See you guys again ใน next video นะคะ บ๊ายบาย.